น้องๆ เคยได้ยินคำว่า คนพาลไหม วันนี้พี่จะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะ คนพาลคือคนที่ชอบคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี แล้วก็เห็นความไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดา เช่น ติดสารเสพติด เล่นการพนัน รังแกคนอื่น เขาคิดว่าสนุก ทั้งที่มันพังอนาคตได้เลยนะ บางที คนพาลก็อาจดูเหมือนคนธรรมดา หน้าที่การงานดี แต่ถ้าชอบชวนเพื่อนทำผิด ชอบบูลลี่คนอื่น แบบนี้ก็เป็นคนพาลนะ พี่อยากให้น้องรู้ไว้นะ คนพาลมีสองแบบ แบบแรกคือ พาลภายนอก คือคนที่นิสัยไม่ดีทั่วไป ยังพอหลบได้ แต่ที่น่ากลัวกว่าคือพาลภายใน คือเวลาที่เราโกหก ดื้อ ขี้เกียจ โกรธง่าย อันนี้แหละ ตัวพาลแอบอยู่ในใจเราแล้ว แล้วถ้าเราไปคบกับคนพาลล่ะ พี่บอกเลยว่า อันตรายมาก เพราะเราจะถูกชวนทำเรื่องไม่ดี หนีเรียน ติดสารเสพติด ทะเลาะวิวาท แล้วก็กลายเป็นคนพาลโดยไม่รู้ตัว ทางที่ดีคือ อย่าคบคนพาล ให้เลือกคบคนดี ฝึกห้ามใจ แม้แต่เรื่องเล็กๆอย่าง ทิ้งขยะ หรือบูลลี่คนอื่น ก็อย่าทำนะ เพราะถ้าปล่อยไป มันจะกลายเป็นนิสัย แล้วเราจะกลายเป็นคนพาลแบบไม่รู้ตัวเลย อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ชนะใจตัวเอง เป็นเด็กดีของพ่อแม่ ครู และสังคมนะครับ